สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่กับช่อง IQ Channel นะครับเย้ วันนี้ผมจะมารีวิวคอม หนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีจริงเหรอครับ ผมขอบอกนะครับว่ามีจริงครับผม ผมซื้อมาจากสำนักงานนะครับผมผมไม่ขอเอ่ยนะครับว่าสำนักงานไหนนะครับ ซึ่งผมได้ซื้อมาราวๆประมาณ ห้าถึงหก เครื่องนะครับกับ คอม Dell นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วราคานี้ไม่อยู่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อแยก หนึ่ง เครื่อง สอง เครื่องจะอยู่ที่ สองถึงสามพัน บาทนะครับ ซึ่งผมได้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ซึ่งผมซื้อเยอะนะครับ ไม่ได้ซื้อแค่เครื่อง สอง เครื่องนะครับ เลยได้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ทุกคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่า เอ๊ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเนี่ย สเปคจะเป็นอย่างไร จะห่วยหรือเปล่า หรือจะดีหรือเปล่า หรือจะน่าซื้อหรือน่าเมินหรือแบบไหนบ้าง โอเคครับ วันนี้ผมมีคำตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเล่นเกม Free Fire ดูนะครับว่าราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทกับเครื่องคอมเครื่องนี้ สามารถเล่นเกมได้จริงหรือเปล่า สามารถทำงานได้จริงหรือเปล่า ว่ามันจะห่วยแตกมากแค่ไหน หรือว่ามันจะดีถึงกับว้าวไปเลยอ่ะเรามาดูรูปลักษณ์สรีระของเคสคอมก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในรีวิวในเนื้อเรื่องของเขานะครับ ว่าเป็นอย่างไร ก็ รูปร่างเคสเขาก็บางเฉียบคมนะครับสำหรับผมว่าผมชอบนะครับสำหรับคอมที่บางๆเฉียบๆเล็กๆแบบนี้ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เทอะทะเกินไป ซึ่งเป็น Dell รุ่น เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ ข้างหน้าเขาก็จะเขียน Core ไอ ห้า นะครับผม Core ไอ ห้า ก็สำหรับเขามันจะมาสมัยก่อนเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีจะเป็น Windows เจ็ด นะครับ ซึ่งผมก็อัพเป็น Windows สิบ Windows ปัจจุบันแล้วนะครับ เอ้ยไม่สิ Windows ปัจจุบันน่าจะเป็นน่าจะไป สิบเอ็ด แล้วนะมั้งครับ น่าน่าจะ สิบเอ็ด แล้วนะครับ มากับมันก็เป็น Windows เจ็ด นะครับ แต่ผมอัพเป็น Windows สิบ นะครับผม ส่วน เคสรูปลักษณ์ภายนอกเขาก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ พอร์ตนะครับ แล้วก็รูเสียบอ่าไมค์แล้วก็เสียบหูฟัง เสียบเสียงออก ก็มีทั้งหมด สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็มีช่องอ่า ดี วี ดี สามารถใส่ ดี วี ดี ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิด power นั่นเองนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นโลโก้ Dell ซึ่ง สวยงามครับผมในราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สามารถจับต้องได้ไม่แพงไม่แพงนะครับ ผมบอกก่อนว่าไม่แพง ทุกคนได้เห็นสเปคแล้วก็ โอ้โห มีเหรอราคานี้ เรามาดูข้างหลังก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ เป็นส่วนด้านข้างของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้ก็สำหรับผมนี่อันนี้ฝ่ามือผมนะครับ ก็ไม่ใหญ่ครับ เล็กกระทัดรัดผมขอบอกไปเลยว่าเล็กจริงๆ ข้างหลังก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่างว่าแหละมันก็จะมีอ่ารูเสียบเมาส์แล้วก็เสียบแป้นพิมพ์สมัยก่อนเข้ามา เนื่องจากว่าคอมเครื่องนี้น่าจะสิบกว่าปีได้นะครับ ก็จะมีอ่า ยู เอส บี ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ช่องนะครับ แล้วก็สายแลนนะครับผมสายแลนต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผม ซึ่งตัวนี้ไม่มี Wi-Fi มาให้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากซื้อ Wi-Fi อยากเล่นอินเทอร์เน็ต เราสามารถซื้อ ยู เอส บี มาเสียบได้นะครับผมก็สามารถอ่าลง driver ก็สามารถเล่น Wi-Fi ได้นะครับ แต่รุ่นนี้ไม่มีมาให้นะครับผม ก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นอ่า Display Port มาให้ สอง ช่องนะครับผม อ่า แล้วก็ วี จี เอ มาให้ หนึ่ง ช่องนะครับ ซึ่งเราสามารถต่อแยก สอง จอได้นะครับ สามารถต่อแยก สอง จอเล่นได้อิสระของใครของมันได้นะครับ ก็ต่อเข้ากับ Display Port แล้วก็อ่า วี จี เอ นะครับผม ในส่วนต่อมาก็จะเป็นอ่าหูฟังแล้วก็ไมค์นะครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะจบในราคานี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะราคาไม่แพง แล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์สวยเด่น แล้วก็โอเค work สำหรับผม รอบข้างแทบจะไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนเลยครับ ก็ค่อนข้างที่จะ โอเค สวย เด็ด ในส่วนหนึ่งนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอบอกสเปคคร่าวๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปเช็คสเปคในตัวคอมนะครับผม สเปคคร่าวๆของเขาเนี่ยจะมา Core ไอ ห้า Gen สาม แรมเขาจะยัดมาให้ที่แปดจิกนะครับผม ส่วนฮาร์ดดิสก์นะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะครับ อนาคตข้างหน้าผมอาจจะเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผม ซึ่งผมยังไม่ได้เอามาทำงานแบบเป็นจริงเป็นจังสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เอาไว้รันงานผมเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้เอาไว้ทำงานที่รวดเร็ว แล้วก็ไม่ได้ทำงานแบบอ่าเกี่ยวกับ stream เกี่ยวกับเล่นเกมมาทั้งนั้นนะครับ เอาไว้แบบอ่าสำรองในการใช้คอมพิวเตอร์แค่นั้นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สเปคก็ค่อนข้างที่จะถือว่าโอเคนะครับอ่าผมขอบอกนะครับว่าตัวนี้ไม่มีการ์ดจอมาให้นะครับผมเสียใจนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ไม่มีที่ไหนอีกแล้วในสเปคนี้นะครับ ซี พี ยู Core ไอ ห้า Gen สาม แรมมาให้แปดจิกถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ก็ มัน work แล้วอ่ะ เออ มันไม่มีแล้วราคานี้อ่ะ ราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทตัวเนี้ย แถมรูปรูปร่างสรีระเขาแบบคมเฉียบขนาดนี้ โอเคครับผม ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูสเปคในตัวคอมข้างในนะครับว่า สิ่งที่ผมพูดจริงหรือเปล่า โอเคครับผมไปดูได้เลย โอเคครับทุกคนเรามาเปิดเครื่องพร้อมกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ three two one โอเค ติดแล้วนะครับผม ติดแล้วนะครับ ไปดูจอกันเลยครับผม อ่า เรามาดูกันครับว่าจะเปิดเครื่องกี่วินะครับ ทุกคนลองนับเองนะครับผม นี่ครับกับคอมราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท โอ้โห ซึ่ง แสดงผลมาได้เร็วมากนะครับอรอดูนะครับว่าจะเข้าหน้าหลักได้ประมาณกี่วินาทีนะครับ โอ้โห เร็วมากนะครับผม ผมคาดว่า น่าจะไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ วินะครับ ก็ ถือว่าเร็วนะครับสำหรับอ่าสเปคแค่ Core ไอ ห้า แรม แปด จิกอ่า ฮาร์ดดิสก์ห้าร้อย จิกนะครับ ซึ่งไม่ใช่ เอส เอส ดี นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสเปคข้างในกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคครับทุกคนเรามาดูกันพร้อมๆกันนะครับว่าสเปคข้างในเขานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โอเคครับ มาดูกันเลยครับผม นี่นะครับผมเขาก็จะมี driver name นะครับ เป็นชื่อรุ่นของเขานะครับผมก็ต่อมาก็เป็นอ่า ซี พี ยู นะครับผม ซี พี ยู Core ไอ ห้า ครับผม ก็ค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับ แรมเขาแรมเขามาที่แปดจิกนะครับผมจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงแปดจิกเต็มนะครับ มันก็จะมา เจ็ดจุดแปดเก้า นะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าการเล่นเกมของเขานั้นจะดีมากแค่ไหนว่าจะกระตุกหรือเปล่าจะเป็นแบบไหนบ้าง ผมขอบอกกันนะครับว่าผมใช้สายแลนนะครับนี่ครับ นี่คืออ่า กล่องสายสายแลนนะครับผม ผมก็ได้ต่อเข้ากับอ่า ซี พี ยู คอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าไปดูกันนะครับว่า โอ้โห ค่อนข้างที่จะ ช้าเหลือเกิน อ่ามาแล้วนะครับผม ก็ป้างเขาให้ Free Fire เข้าไปเลยนะครับ ผมได้ test ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เอาจริงๆนะครับ มันไม่สามารถที่จะปรับอ่า ถึงกับความละเอียดได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งอ่ามันไม่ใช่ เอส เอส ดี นะครับ มันเป็นแค่ฮาร์ดดิสก์นะครับผม ก็การอ่านค่าประมวลผลก็จะช้ากว่า เอส เอส ดี นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่มากเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีการค้างนิดนึงนะครับ แต่ผมต้องรอก่อน อ่ะ ผมขอฮุบไว้ก่อนแล้วกัน เรามาดูที่อ่า Google ก่อน แล้วก็มาดูที่ YouTube ก่อนว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค แล้วก็ เข้ามาที่ YouTube เลยแล้วกันนะครับ ปาบเขาให้ โอเคครับผม อ่าโอเค ถือว่าเร็วพอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับช้ามากเกินไปนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่า ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูช่องของผมแล้วกัน IQ Channel นะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ ถือว่าเร็วครับผม ถือว่ามาเร็วนะครับ ไม่ถือว่าขี้เหร่ ถือว่ามาเร็วแบบพรวดพราดเลย กดปุ๊บมาปั๊บเลย ถือว่าเร็วครับ ถือว่าเร็ว อ่าเห็นไหมครับ ผมว่าถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค กดปุ๊บ โอเค ถือว่าเร็วนะครับ ผมว่าเร็วมาก สำหรับการดู YouTube น่ะเห็นไหมครับ มันยังมีความเร็ว ในตัวอยู่นะครับ ไม่ถึงกับว่าขี้เหร่ไม่ถึงกับว่าแบบกดแล้วค้างโหลดอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ไปสักที ก็ถือว่ากดปุ๊บไปปั๊บเลย อ่ะผมจะลองดูใหม่นะครับปึ๊บ นะ เร็วมากครับ ถือว่าเร็ว ถือว่าเร็วพอสมควร โอเคครับ ไปดูเกมเราก่อนว่ามาหรือยัง โอ้ยังช้าอยู่ ยังช้าอยู่นะครับ โอ้เกม ผมว่า ถ้าใช้กับ เอส เอส ดี น่าจะประมวลผลเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ มันอาจจะช้าบ้างนะครับ แต่ผมเคย test นะครับว่ามันเล่นได้ เล่นได้จริงครับ แต่เราต้องใช้เวลารอหน่อยนะครับ อ่าบางคนสงสัยว่า ถ้าเกิดว่าคอม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเครื่องนี้ใส่ เอส เอส ดี เข้าไปจะเพิ่มเงินเท่าไหร่ เอส เอส ดี มือหนึ่งก็ ถ้า สองร้อยห้าสิบ จิกอ่าไม่อะไรมากมายเอาไว้ลงเฉพาะ Windows เฉยๆก็ อยู่ที่หลักร้อยนะครับผมลง Windows ไปด้วยก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ สามารถเอาไปใส่ได้นะครับผมก็จะไม่ติดติดขัดขัดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค สำหรับผมการเล่นเกม ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่า มันไม่ค่อยจะ work กับการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมแบบ ที่มันอ่า ธรรมดาไม่กินสเปคก็น่าจะได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปทำงาน เอาไว้ดู YouTube เอาไว้เรียนออนไลน์เนี่ย ผมว่าโอเคนะครับ โอเคในระดับหนึ่งเลยครับ แต่ว่าเล่นเกมนี้ผมว่าน่าจะช้าช้ามาก เอาลอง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 ดูใหม่อีกครั้งนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า เสียความรู้สึกอยู่ ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าผมซื้อมาไม่ได้ออกแบบมาเล่นเกมนะครับ แต่ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆคนไหนอยากเอาไปเล่นเกม ผมแนะนำให้อัพเป็น เอส เอส ดี นะครับ ซึ่งไม่ใช่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ซึ่งมันอ่านค่าประมวลช้ากว่า เอ่อรอสักครู่นะครับผม ผมเขาบอกนะครับว่า YouTube เนี่ยมันคือมันเร็วมาก อ่ะผมกดปึ้ง มาปั๊บ เห็นไหมครับ คือมันเห็นต่างได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า เฮ้ย คอม หนึ่งพันเก้าร้อย บาท เฮ้ย มันทำได้ขนาดนี้เหรอ ปั้ง เห็นไหมครับ มาแล้วครับ บางคนซื้ออ่า โทรศัพท์มาก็ ค่อนข้างที่จะทำอะไรไม่สะดวกเหมือนคอมนะครับ คอมนี้จะทำได้อะไรเยอะกว่าโทรศัพท์นะครับ แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทก็ถือว่าโอเคคุ้มนะครับผมขอสรุปก่อนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากซื้อคอมในราคางบประมาณอ่า นี้จะต้องมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ คอม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วน เมาส์คีย์บอร์ด wireless ไร้สายเนี่ยผมซื้อมาในราคาอยู่ ห้าร้อย บาท ก็เป็นอ่า สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วนจอคอมอันนี้อ่าผมได้มาอ่ากับ เครื่อง Dell นะครับ เครื่องคอม Dell ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท มาคู่กันนะครับผมกับจอ ซึ่งเราไม่ต้องซื้อจอเพิ่มนะครับ เราซื้อแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดแค่นั้นเองครับก็จะเป็นอยู่ สองพันสี่ร้อย บาทก็ถือว่าโอเคในราคานี้นะครับผมว่าทุกคน แทบจะ หาราคานี้ยากแล้วนะครับในราคา สองพันสี่ร้อย บาทซึ่งไม่น่าจะมีแล้วนะครับกับคอมสเปคที่ค่อนข้างที่จะโหดแบบนี้นะครับ ผมว่ามันโอเคเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูอ่า ความร้อนของเขาก่อนนะครับว่าจะขึ้นที่เท่าไหร่ โอ้โห ซี พี ยู ขึ้นประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรมกินไปสี่จิกนะครับตอนนี้ ฮาร์ดดิสก์ขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะสวิงตัวนะครับก็ไม่ถือกับว่าเชิงกับ ไม่ไหวขนาดนั้นนะครับ ก็โอเคครับ ก็มาสรุปนะครับผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า น่าซื้อน่าใช้หรือว่า คนที่จะเอาไปทำงานแบบไหนได้บ้างนะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่า ราคาประมาณนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ผมขอบอกสั้นๆเลยนะครับว่าไม่เหมาะกับการเล่นเกมครับผมแต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมสามารถเพิ่ม เอส เอส ดี ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะครับผมถ้ามือสองก็ราวๆประมาณห้าร้อยบาทสามารถเพิ่มได้นะครับผมสามารถเปลี่ยนได้ เอส เอส ดี สามารถมาเปลี่ยนเป็นเอาฮาร์ดดิสก์ออกเอา เอส เอส ดี มาใส่ก็ถือว่าจะเร็วปื๊ดปั๊ดลื่นหัวแตกเลยครับผมซึ่งคอมเครื่องนี้สเปค ซี พี ยู มันเร็วอยู่แล้วมันแรงอยู่ละอ่าแรมมันก็ถือว่าโอเคอยู่ละ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องไปเพิ่มอะไรมากมายเพิ่มเปลี่ยนแต่ เอส เอส ดี แค่นั้นคุณก็สามารถเล่นเกม ดู YouTube เรียนออนไลน์ได้อย่างหัวลื่นแตกไปเลยครับผม ก็ โอเคมากในระดับหนึ่งนะครับไม่ถือว่าขี้เหร่มากนะครับ ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวผมขอลองรันเกมใหม่ก่อนนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า รอแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ผมเคยลองนะครับเคยลองผมเปิดทิ้งไว้ประมาณห้านาทีสิบนาทีมันได้นะครับ แต่มารอบนี้ทำไมมันไม่ได้อ่ะเออแปลกว่ะ เออแปลกแปลกแปลกจะเอาอะไรมากนะครับกับราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแค่นี้มันก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับทุกคน ผมว่ามันคุ้มนะ คุ้มมากๆเลยแหละสำหรับคนที่อยากเอาไปเรียนออนไลน์อยากดู YouTube อยากเล่นเกมแบบไม่จำเป็นต้องเป็นเกมแบบโหดๆหนักๆแบบนี้นะครับ เล่นเกมแบบกิ๊กๆก๊อกๆอะไรทั่วไปหรือว่าเกมที่มันอยู่กับตัวเครื่องของคอมเนี่ยหรือว่าเกมที่อยู่อ่าใน Google สามารถเล่นได้ในผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ผ่าน อ่าพวกแบบ เกมที่ลงโปรแกรมอะไรหนักๆเล่นอะไรประมาณนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะ อ่ารันช้าหน่อยนะครับก็ถามว่ามามามาไหมมันก็มาแต่มันก็อาจจะช้าหน่อยนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับก็จะช้า แต่สำหรับผมว่า เฮ้ยมันโอเคนะผมว่ามันโอเคในในคลาสที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ จริงๆแล้วมันมันไม่ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับรวมขนส่งด้วยมันอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจริงๆราคามันอยู่ประมาณ อ่า หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทนี่แหละครับค่าจัดส่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย พอดี โอเครอนิดนึงนะครับ โอ้ ไม่ไหวครับผมบอกเลย Android กำลังเริ่มต้นนี้อ่ะโอเคครับ สรุปเลย ไม่ได้ครับผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นเกมไม่ไหวครับ Free Fire ไม่ไม่โอเคครับ Free Fire ไม่โอเคครับผม โอเคครับหลังจากที่ผมได้รีวิวคอมราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้ออยากจะอ่า อยากลองใช้ดูผมว่าใน Shopee ใน Lazada น่าจะมีนะครับเห็นเยอะแยะนะครับราคานี้นะครับค่อนข้างที่จะมีแต่ก็อาจจะสูงกว่านี้นึงอาจจะ สองพันเอ็ด หรือ สองพันสองร้อย นี่นะครับผมเท่าที่ผมเข้าไปดูนะครับก็มีการสั่งซื้อสั่งจองก็ค่อนข้างที่เยอะนะครับ อ่าผมไม่ทราบนะครับว่าเว็บไหนทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะครับในไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับสามารถเข้าไปกดไปสั่งซื้อได้นะครับผมผมไม่มีลิงก์ให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถหาเองได้นะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับกับคอมราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมให้ผมได้มีกำลังใจและทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ถ้าใครที่กดแล้วก็ขอบคุณนะครับผมใครที่ยังไม่กดผมก็ดูคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านกดด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมได้ทำคลิปต่อไปให้ทุกท่านได้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
I Q Channel.